วันนี้พี่จะพาไปเที่ยวที่ตลาดร่มหุบหรือว่าตลาดแม่กลอง อันนี้พี่อยู่ที่สถานีรถไฟแม่กลองแล้วนะครับ ก็มาเตะๆดูที่หน้าตาสถานีก่อนนะครับ ก็วันหนึ่งเนี่ยจะมีเข้า4ออก4รอบ ก็เพื่อนเช็คได้ตามอินเทอร์เน็ตเลย หรือว่าโทรมาถามเขาก็ได้ แต่วันนี้พี่จะมาดูรถไฟเข้าตอนรอบ 11:10 น.แต่ก่อนอื่นพี่จะพาไปเดินตลาดก่อนครับ ไปดูกันครับ ตลาดมีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็คือถึงตลาดแล้วนะครับ นี่ครับปลาทูแม่กลองที่ขึ้นชื่อตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ทีนี้จุดเด่นของตลาดร่มหุบหรือตลาดแม่กลองก็คือนี่แหละครับรางรถไฟเนี่ยที่เพื่อนเห็นเนี่ยนะครับ ที่จะเดี๋ยวจะมีรถไฟวิ่งผ่ามากลางตลาดเลยนะครับ แล้วพวกเราจะอยู่กันยังไงครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามครับ เอาครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ มาตามพี่มา
อย่างเดียวขายนะ
เอาอะไรจ๊ะ
ไปไหนคะนะ
อ๋อ นี่อยู่ตลาดร่มหุบค่ะ ตอนนี้รถไฟยังไม่มาร่มก็เลยยังไม่หุบค่ะ เดี๋ยวร่มหุบแล้วก็โดดกันไม่ทันนะคะ
อันนี้ปูอะไรคะน้อง
ปูนี่ทะเล นี่ปูเนื้อ
แล้วก็เราก็เดินชมตลาดกันไปก่อนที่จะถึงเวลาที่รถไฟจะมานะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะครับ แน่นอนของที่ขึ้นชื่อที่นี่ก็จะเป็น ปลาทูแม่กลองนะครับ ตัวใหญ่ หน้างอคอหักนะครับ ตามสโลแกนเขา แล้วก็จะมีพวก กะปิคองโคนหอยดอง หอยหลอด เนื่องจากอยู่ใกล้ ตลาดมหาชัยนะครับ ใกล้ทะเลก็แน่นอนจะต้องมีของยังมีผลไม้ โอ้ น่ารับประทานมากนะครับ ลูกใหญ่ๆงั้นเลย เดินอย่างนี้แล้วทำให้พี่นึกถึง ตลาดเช้าที่หลวงพระบางครับ ตอนนั้นแบบโอ้โหแบบตื่นเต้นมาก ตื่นแต่เช้าอยากจะไปดูเขาวางผักขาย แต่ <laughs> ก็มันก็คือเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับ ของเราจะ Amazing ด้วยครับ เพราะเรามี อย่างที่นี่ก็จะมีรถไฟวิ่งผ่าน ชาวต่างชาติเนี่ยจะชอบมากเลยนะครับ เขาจะตื่นเต้นมากว่า มันก็น่า Amazing ครับ เพราะว่า วันหนึ่งเนี่ย พ่อค้าแม่ขายเนี่ยสามารถที่จะเก็บร่ม หุบกันสาดอะไรได้ทัน วันละ8รอบ ก็คือเข้า4ออก4โดยที่ ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ แต่รถไฟมันก็อาจจะค่อนข้างวิ่งช้านิดนึง ก็ทำให้เราเก็บทัน แต่ว่าถ้าไม่ชำนาญนี่ก็ เพราะว่าบางทีรถไฟมันก็จะมีช่วงยื่นช่วงตู้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ชำนาญก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุได้ครับ อันนี้จริงๆก็ต้องระวังมากเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราก็ใกล้จุดที่จะเข้าไป ดูรถไฟนะครับ จริงๆก็ยืนตรงไหนก็ได้นะครับ แต่พี่กำลังจะหามุมที่เจ๋งที่สุดนะครับ ในการจับภาพนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเดินไปตอนนี้มาดูเซเลบของเราก่อนครับ
นะครับ เดี๋ยวช่วยสาธิต โอ้โห อันนี้คือมาเดินตลาดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดูไป อันนี้อ้ำเลยนะ
อ้ำอึ้งค่ะ
อ้ำอึ้งนะคะ
อ้ำอึ้งมาถ่ายละคร
ไม่ใช่อ้ำพัชราภานะอันนี้เป็นอ้ำอึ้งนะคะ
มาถ่ายละคร
อ้ำอึ้งอะขอดูกระเป๋าเลยค่ะสวยอะข้างหน้า โอ้โห
ไม่สะท้อนแสงด้วยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดร่มหุบนะครับ
ตลกอะน้อง
เดี๋ยวนะตุ้มช่วยสาธิตว่ารถไฟเนี่ยมาปุ๊บนะตุ้มเนี่ยจะโดดยังไงครับอ่ะลองนะครับ
อ๋อค่ะ ช่วยถือแป๊บนึงนะคะ สมมติว่าตอนแรกเรารออย่างนี้ใช่ไหมคะรถไฟมาทางนี้นะจากทางนี้ไป
ฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ รถไฟมาทางนี้นะครับ
ฉะนั้นจริงๆเราต้องหันหน้าทางนี้ป่ะ
ไม่เดี๋ยวหันไง
อ๋อ
ลองไหมลองไหมโอเค
เอาลอง
ตลก
ให้เห็นจริงเห็นจังสมจริงสมจังเลยนะ
ตลก
ไม่ใช่ภาพสากพีจีนะนี่คือภาพจริงนะสมมติ
ลองนี้รถไฟมาครับ จะตายครับ
ใครนะ
พี่แต่ตรงนี้รถไฟมันจะวิ่งเหรอตรงเนี้ย
ก็ นี่นะตู้มันยื่นออกมา
อ๋อมันยื่นใช่ไหมคะ ตรงนี้น่าจะพ้น
เพราะว่าถ้าเรา
คุณอ้ำอึ้งคะเมื่อกี้เราเกือบไปแล้วนะ
นี่แค่ซ้อมนะคะ นี่แค่ซ้อมนะคะ
พี่คะตรงนี้พ้นไหมคะ
ตรงนี้พ้นไหมคะ
เย้พ้น
พ้นตรงนี้พ้น
สวัสดีครับ อันนี้ ลุงกับน้านะครับ เราอยู่ที่ตลาดแม่กลองหรือตลาดร่มหุบนะครับเรามาทำอะไรนะครับนะ
ค่ะ ใช่ อ๋อ จะมาดูชินคังเซ็นเมืองไทยค่ะ ว่าจะไวสู้ญี่ปุ่นได้หรือเปล่า
อันนี้ชิงคังเซ็งนะครับ
ชินคังเซ็นค่ะเมืองไทยนะคะ เราจะดูซิว่าเนี่ยเขาเวลาเขาวิ่งมาเนี่ยเขาจะหุบร่มกันเร็วแค่ไหน
น้าลองทำท่าหุบหน่อยดิครับ หุบ
คือทุกคนจะต้องรีบมาหุบให้ทันให้ก่อนรถไฟจะวิ่งมา
นี่ข้างหลังเห็นไหมครับ นี่คือรางนิดเดียวนะครับ ตอนนี้เรากำลังแอบอยู่นะครับ เดี๋ยวน้าจะสาธิตการหลบรถไฟให้ดูนะครับ พร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
โอเคครับ
เราก็ต้องหลบไปหลบมาแบบนี้ค่ะ ให้มันพ้นแต่ว่าถ้าจริง ๆนะคะ ยืนตรงนี้ไม่พ้นนะคะ รถไฟเสยไปเลย เสยไปเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ
ต้องหลบเข้ามาในนี้ค่ะถึงจะปลอด
ตอนนี้ใกล้เวลาจะมาแล้วนะคะนะตุ้มตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตัวสั่นไหมคะ
ได้ยินเสียงมันเหมือน
โคตรเวอร์เลยอะ
อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลย
เก็บแล้วนะเก็บแล้วเก็บแล้ว
แล้วก็โดด
ตอนนี้เก็บร่มแล้วนะครับ
นี่ระวังนะ
กำลังจะมาแล้วนะครับกำลังจะมาแล้วนะครับ เก็บแล้วนะครับเก็บร่มแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ
日本人ですか
โอ้ยโอ้ย
เย้ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะตลาด อ้าวกลางต่อ
แค่นี้
ไปเสร็จแล้วก็กลาง